ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ เป็นชุดพระเนื้อทองคำของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เท่าที่พอที่จะรวบรวมมาได้ณตอนนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สิบ รุ่นนะครับ ก็เลยมาทำเป็นคลิปให้รับชมกันดูครับ จะเป็นชุดเนื้อทองคำทั้ง สิบ รุ่นเท่าที่รวบรวมได้นะครับ เดี๋ยวลองมาพิจารณาดูทีละรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกครบ ร้อยปีสิงห์บุรีนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ครบร้อยปี จังหวัดสิงห์บุรี นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเพิร์ดนะครับ หรือมีชื่อรุ่นเรียกว่าแพรบารมี เก้าสิบเอ็ด นะครับ ในด้านหลังเนี่ยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สาม อันนี้จะเป็นสมเด็จไกเซอร์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะฮะ ขอบด้านข้างนะ ด้านหลัง สำหรับเหรียญ เหรียญ ไกเซอร์ทองคำนะครับ โค้ดที่ปั๊มจะค่อนข้างตื้นนะครับ บางองค์อาจจะติดแทบจะแบบลางๆแทบจะมองไม่เห็นนะ แต่องค์นี้โค้ดค่อนข้างชัดนะครับ นี่เป็นพิมพ์สมเด็จไกเซอร์ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับผม อ่า ต่อไป รายการที่สี่นะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับ เป็นพิมพ์เตารีด แพร แปดเก้า เสาห้า ครับ อันนี้จะสร้างตอนหลวงพ่อแพรท่านอายุครบ แปดสิบเก้า ปี เสาห้า ในปี สามหก ครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับ ขอบด้านล่างจะตอกหมายเลขกำกับไว้และโค้ดนะครับ นะฮะ สำหรับรุ่นนี้จะมีโค้ดและหมายเลขกำกับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับ ลำดับที่ห้าจะเป็น รูปหล่อลอยองค์นะครับ จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ระลึกทำบุญอายุหลวงพ่อครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ นะครับ ตอนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มีโค้ดกำกับอยู่ใต้ฐานด้านล่างนะครับ สองตัว โค้ดดอกพิกุลและโค้ดปอพานครับ ลำดับที่หกนะครับ จะเป็นพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อันนี้จัดสร้างมาตอน ร้อยปีวัดพิกุลทองนะครับ นะครับ เป็นพิมพ์เจ้าแม่กวนอิมฮะ มีโค้ดกำกับไว้ด้านล่างนะครับ ร้อยปีวัดพิกุลทองพิมพ์เจ้าแม่กวนอิม ครับ ลำดับที่เจ็ดจะเป็นพิมพ์ยอดธงนะครับ นี่เป็นพิมพ์ยอดธงของหลวงพ่อครับ มีโค้ดต่อไว้ข้างตรงนี้ เป็นพระสองถอดนะครับ ยอดธงพิมพ์นี้จะเป็นพระสองถอด สองชิ้นประกบ แต่นี้เจ้าของเดิมเขาหยอดกาวไว้ เข้าใจว่าคงจะกลัวหลุดออกจากกันเลยหยอดกาวไว้ฮะ นี่ผมก็ยังไม่ได้อะไรก็เลย ไม่อยากจะแกะออกจากกันนะครับ แต่ก็มาอธิบายให้ทราบมาก่อนว่าเป็นพระสอง สองถอดนะครับ สองชิ้นประกบกัน ครับผม พิมพ์ยอดธงนะครับ ลำดับที่แปดจะเป็นพิมพ์ พระชัยเจ็ดรอบหรือพระชัยแปดสี่ นะฮะ จะเป็นพิมพ์พระชัยครับ ครับ ต่อโค้ดกลับไปด้านล่างนะครับนะฮะ พระชัยเจ็ดรอบบางคนก็เรียกพระชัยแปดสี่นะครับ ฮะ ลำดับที่เก้า จะเป็นพิมพ์พระชัยนะครับ หรือเรียกชื่อว่ายักษ์สามนะครับ เป็นพิมพ์พระชัย ยักษ์สาม จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ นี่หาทุนสมทบทุนสร้างตึกโรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อันนี้เป็นพิมพ์พระชัยครับ มีโค้ดกำกับข้างล่าง ฮะ และลำดับที่สิบ ลำดับสุดท้ายของพระชุดที่มาทำเป็นคลิปเสนอให้รับชมนี้ครับ เป็นยักษ์สองครับ เป็นพิมพ์พระกริ่ง ยักษ์สอง นะฮะ ต่อโค้ดกำกับไว้ข้างล่างนะครับ นะครับ เป็นยักษ์สอง ถ้าเป็นยักษ์หนึ่งจะไม่มีหม้อน้ำมนต์อยู่บนมือนะครับ ยักษ์หนึ่ง อันนี้เป็นยักษ์สอง มีหม้อน้ำมนต์อยู่บนมือ โอเคครับผม สำหรับชุดพระเนื้อทองคำ ทั้งสิบพิมพ์ สิบรุ่น ที่พอจะรวบรวมนำมาทำเป็นคลิปให้ได้รับชมกันในคลิปนี้ครับ ผมหวังว่าคงมี ประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆที่คอยติดตามคลิปผมแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวถ้ามี รุ่นใหม่ๆที่เป็นเนื้อพิเศษพิเศษ ผมจะมารวบรวมทำเป็นคลิปเสนอให้รับชมอีกทีนึงครับ โอเคครับงั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ